สวัสดีครับ ตอนนี้เรารีวิว Galaxy Tab สิบ ไปแล้วนะครับ ซึ่งเราได้พบแล้วว่า Tab สิบ สามารถใช้งานกับหัวต่อ connector ของเรา ที่เราให้มากับ Anrut Power Bank รุ่น หมื่นสองพัน มิลลิแอมป์ได้อย่างไม่มีข้อกังขาใดๆ ตอนนี้เราจะมาเพิ่มเติมกับซีรีส์ของ Samsung นะครับ อันนี้คือ Galaxy S Plus เราจะทำการชาร์จนะครับ connector ของมันเป็น Micro ยู เอส บี นะครับ เราจะเสียบแล้วปุ๊บ แน่นอนครับ การเสียบปุ๊บ จะทำให้ไฟ status สีแดงของตัว power bank Anrut ติด แล้วก็ที่ตัวอุปกรณ์แน่นอนครับว่ามันถูกชาร์จเรียบร้อย พร้อมกับมีเสียงตึงดึก ขณะนี้เราใช้ Anrut Power Bank หมื่นสองพัน มิลลิแอมป์ทั้งสองพอร์ตในการชาร์จ Tab สิบ แล้วก็ Galaxy S Plus ไปพร้อมกัน ใช้งานได้ไม่มีปัญหา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม ดีบายไปดีจำหน่ายครับ Power Bank Anrut หมื่นสองพัน มิลลิแอมป์